สวัสดีครับ ผมหนุ่มพีวันสาขาเชียงใหม่นะครับ วันนี้จะมา present สินค้าตัวใหม่ของร้านพีวันนะครับ จะเป็นตัวฐานรอง spacer นะครับ เป็นของ Isuzu D-MAX All New นะครับ ตัวนี้จะเป็นใส่กับรถที่เป็น cab นะครับ แล้วก็จะมีตัวฝาตัวนี้มาครอบให้นะครับ เพราะว่าลำโพงเดิมของรถ Isuzu ที่เป็น cab เปิดได้นะ มันจะไม่มีลำโพงคู่หลังมาให้ เราต้องซื้อตัวนี้ไปใส่เพิ่ม ตัวนี้จะเป็นพลาสติกอย่างดีนะครับ เป็นแบบ พี วี ซี สวยงามเข้ารูปเป๊ะนะครับ แล้วก็จะมี ยางรองเพื่อเพิ่มความ แน่นให้กับฝาตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะใส่ใส่ลำโพง หก นิ้วนะครับ หก นิ้วครึ่งได้นะครับ ราคาตรงนี้อยู่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ถ้าใครสนใจ ก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ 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 สาม นะครับ หรือว่า ติดต่อทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ หรือว่า Facebook นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ